ข้อสอบ A-Level ปี 2568 นะครับ ของคณิตศาสตร์ 1 นะ ข้อที่ 28 นะครับ อ่านโจทย์กัน ถ้า a1 a2 a3 ไปเรื่อยๆ นะครับ เป็นลำดับเลขคณิตที่มี a6 เท่ากับลบ17 a17 เท่ากับลบ50 และ s และ t เป็นจำนวนเต็มบวกที่ทำให้ 3กำลัง a1 บวก 3กำลัง a2 ไปเรื่อยๆ เท่ากับ s ส่วน t โดยที่ s ส่วน t เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ s บวก t มีค่าเท่าใด โอเค มาค่อยๆไป ลำดับเลขคณิตนะครับ ลำดับเลขคณิตสูตรของลำดับเลขคณิตก็คือ an เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ1 d อ่ะนี่คือสูตรของลำดับเลขคณิตนะครับ ดังนั้นเขาให้มา 2 อัน ให้ a6 กับ a17 ดังนั้นเราแทน n ด้วย a6 ก็แทน n ด้วย 6 ก่อน เราจะได้ว่า a6 ใช่ไหมแทน n ด้วย 6 เท่ากับ a1 บวกด้วย n คือ 6 เนาะ6ลบ1คูณด้วย d เราจะติดตัวแปร a1 กับ d เอาไว้นะครับ เพราะมันยังหาค่าไม่ได้ อ่ะแค่นี้ก่อน a6 คืออะไร a6 คือลบ17นะครับ ใส่ไปลบ17 a1 ติดเอาไว้ยังไม่รู้6ลบ1คือ 5 d ยังไม่รู้ติดเอาไว้ ได้ละสมการที่ 1 ต่อมาเขาให้อีก a17 เท่ากับลบ50 ดังนั้น ตัวต่อมา ถ้าเรา n เป็น 17 ให้ n เป็น 17 จะได้ว่า a เราแทนในนี้นะนี่เราแทนในสูตรนี้ an กลายเป็น a17 เนาะ a17 เท่ากับ a1 บวกด้วย n ลบ1ก็คือ 17ลบ1 d แทนค่าต่อ a17 คือลบ50ลบ50เท่ากับ a1 17ลบ1เป็น 16d นี่คือสมการที่ 2 นะครับ ได้ละ มี 2 สมการ 2 ตัวแปร 2 ตัวแปรคือ a1 กับ d a1 กับ d หาค่าได้2อ่ะเราเอาสมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 แล้วกัน สมการที่ 2 ลบสมการที่ 1 ครับ สมการที่ 2 ด้านซ้ายลบด้านซ้ายเนาะไปด้านซ้ายถูกละลบ50ลบกับลบ17เท่ากับ คราวนี้ด้านขวาลบด้านขวานะครับ สมการที่ 2 ตั้งก่อน a1 บวก 16d ลบด้วยใส่วงเล็บด้วยนะ a1 บวก 5d a1 บวก 5d โอเคลบ50ลบ17ลบ33 a1 ลบ a1 หาย 16d ลบ 5d กลายเป็น 11d ดังนั้นเราหาค่า d ได้ละ โดยการเอา 11 ไปหารลบ33นะครับ ก็จะกลายเป็นลบ3โอเค เราได้ d เท่ากับลบ3ละ ดังนั้น หา a 1ต่อ แทน d เท่ากับลบ3ในสมการไหนก็ได้ ไม่2ก็ไม่1ก็2ก็ได้ แต่1ได้ดูจะง่ายกว่านะครับ งั้นแทน d เท่ากับลบ3ในสมการที่1ก็จะได้เป็นลบ17เท่ากับ a 1บวก5 d d คือลบ3แทนเข้าไปนะครับ กลายเป็นลบ17เท่ากับ a 1 5คูณลบ3เป็นลบ15ดังนั้น a 1เท่ากับลบ15ย้ายมาบวกเนาะบวก17ลบ17บวก15เหลือลบ2เย่ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้ว เราได้ทั้ง a 1ได้ทั้ง d เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเราหา an ได้นะครับ an ของเราแทนค่าเข้าไป an ของเรา นี่แทนลงไปในสูตรนี้นะ a 1เราได้แล้วคือลบ2บวกด้วย n ลบ1 d d คือ d อยู่ไหนวะ d คือลบ3คูณด้วยลบ3มาหารูปกันลบ2ก็ลบ2เหมือนเดิม คราวนี้ลบ3กระจายเข้านะครับ n คูณกับลบ3กลายเป็นลบ 3n ลบ1คูณกับลบ3เป็นบวก3มาอีกนิดนึง อะไรรวมกันได้ลบ2บวก3ลบ2บวก3ได้1ลบ 3n ตอนนี้เราได้ละ an คือ1ลบ 3n โอเค เรียบร้อยนะครับ ต่อไปยังไม่เสร็จ เราเพิ่งได้รูปทั่วไป คราวนี้ เขียนเอาไว้ก่อนเดี๋ยวลืม an เท่ากับ1ลบ 3n คราวนี้ขอให้ทำอะไรต่อ ไอ้ผลรวมตัวนี้เท่ากับ s บวก t ดังนั้นเราต้องหาผลรวมตัวนี้3ยกกำลัง a 1บวก3ยกกำลัง a 2บวก3ยกกำลัง a 3มาเรามาหา a 1 a 2 a 3กัน3ยกกำลัง a 1ใช่ไหมครับนี่3ยกกำลัง a 1 a 1คืออะไร a 1ก็คือแทน n ด้วย1แทน n ตัวนี้เป็น1มันจะกลายเป็น1ลบ3คูณด้วย1เนาะก็จะกลายเป็น1ลบ3 1ลบ3เป็นลบ2บวกกับ3 a 2 a 2ก็คือแทน n ด้วย2ใช่ไหมครับแทน n ด้วย2 3คูณ2เป็น6 1ลบ6เป็นลบ5บวกให้เห็นแพทเทิร์นมันก่อน3ยกกำลัง a 3แทน a 3เนาะแทน n ด้วย3 n ตัวนี้เป็น3 3คูณ3เป็น9 1ลบ9 1ลบ9เป็นลบ8โอเคน่าจะพอเห็นแพทเทิร์นละบวกกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะถ้ายังไม่เห็นลอง กลับเศษเป็นส่วนหน่อยให้เลขยกกำลังเป็นจำนวนบวกเนาะ1ส่วน3กำลัง2บวก1ส่วน3กำลัง5บวก1ส่วน3กำลัง8เราจะเห็นว่า มัน เป็นอนุกรม เลขาคณิตนะครับเพราะว่าตัวนี้คูณ มันจะมีตัว r ที่คูณเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันเท่ากันไปเรื่อยๆนะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้เป็น2แล้วมาเป็น5เนี่ยมันเพิ่ม3จาก5ไปเป็น8มันก็เพิ่ม3แสดงว่ามันมีอัตราส่วนที่มันเท่ากันดังนั้น เราลองมาหา r กันดู r สูตรของ r ก็คือ a 2หารด้วย a 1นะครับ a 2หารด้วย a 1 a 2คือตัวนี้ไอ้นี่คือ a 2ไอ้นี่คือ a 1นะครับดังนั้นมาหาดู ผมจะเขียนกว้างหน่อยนะ เท่ากับ1ส่วน โอเค1ส่วน a กำลัง5หารด้วย1ส่วน a กำเอ้ยไม่ใช่ a สิ3 3กำลัง5 1ส่วน3กำลัง2นี่คือ a 2นี่คือ a 1กลับเศษเศษซ้อนครับกลับเศษเป็นส่วน1ส่วน3กำลัง5คูณกับกลับเศษเป็นส่วน แล้วเปลี่ยนมาเป็นคูณเป็น3กำลัง2ส่วน1เลขยกกำลังตัดตัดก็จะเหลือเท่ากับ1ส่วน3กำลัง3ตอนนี้ละเราได้ r ของอนุกรมเลขาคณิตคือ1ส่วน3กำลัง3เปลี่ยนสีได้ละสีเยอะละ ดังนั้น เขียนสูตรก่อน อนุกรมเลขาคณิตครับผลบวกของอนุกรมเลขาคณิตก็คือ a 1ส่วนด้วย1ลบ r โอเคคราวนี้เรารู้อะไรบ้าง a 1เรารู้แล้ว1ส่วน3กำลัง2 r รู้ยังนี่ไง1ส่วน3กำลัง3นอกนั้นหาค่าได้ละมาแทนค่าเข้าไป เหลืออะไร s เราเท่ากับ a 1 a 1คือ1ส่วน3กำลัง2ส่วนด้วย1ลบ r 1ส่วน3กำลัง3โอเคเขียนประมาณนี้แล้วกันเนาะ มา1ส่วน9หาร1ส่วน1ส่วน27 3กำลัง3 27เนาะ โอเค1ส่วน9ก็1ส่วน9ไปข้างล่าง27ขึ้นมาคูณเป็น27ลบ1เป็น26ส่วน27 ต่อไปกลับเศษเป็นส่วนครับ1ส่วน9คูณด้วย27ส่วนด้วย26กลับเศษเป็นส่วนเนาะเราเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ เราจะได้ว่ามันตัดกันได้9ตัด27 9 1 3ดังนั้นเราจะได้เท่ากับ3ส่วน26เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว3ส่วน26อันไหน s อันไหน t อ๋อ นี่เท่ากับ s ส่วน t ดังนั้น s บวก t ครับก็จะกลายเป็น3บวก26เท่ากับ29เรียบร้อยครับข้อนี้ตอบ29ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Okay, let's go.